อยากรู้นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง mindset วันนี้ก็จะเอาบทความบางส่วนจากหนังสือเล่มนี้มาเป็น how to เป็นแรงใจให้คนนะครับ ที่ดูสามารถกดไลค์ก็แชร์ได้นะครับ จี จี ฟังได้ครับ ได้นะครับ แชร์รัวๆได้นะครับ ก็ไม่มีการดูดวงนะ จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับหนังสือที่ ได้ความรู้มาที่ได้อ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ จากเล่มนี้ครับ จะมีบางบทเกี่ยวกับเรื่อง mindset และการตั้งเป้าหมายครับ นะครับ สวัสดีคุณคุณสาด้วยนะครับ วันนี้ก็ จะเอาบทความบางส่วนมาแชร์ให้ฟังนะครับ ก็สามารถกดไลค์ก็แชร์ได้นะครับ นะครับ จากตรงนี้ โอเควันติงนะครับ ด้านหลังก็เป็นเกี่ยวกับ mindset นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อาจจะมี how to มาแบ่งปันนะครับ จากหนังสือเล่มนี้ครับ นะครับ กดไลค์กดแชร์รัวๆได้นะครับ ฟังแล้วก็ จี จี ได้ครับ แชร์มาได้ได้นะครับหัวใจรัวได้นะครับ ก็เล่มนี้สวัสดีครับ ทักทายกันได้นะครับ ทักทายกันได้ นะครับ วันสิ่งนะครับ สิ่งที่คนสำเร็จ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโลกทำนะครับ คนเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยากรู้นะครับ สวัสดีครับ กดไลค์ก็แชร์ได้นะครับ ก็จะเอาความรู้บางส่วนมาเผยแพร่นะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่อง mindset นะครับ โดยเกี่ยวเรื่อง mindset ในบางส่วนจากเล่มคือเริ่มจากเป็นการตั้งเป้าหมายนะครับ เราก็เขียนลงไป นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ การตั้งลงไปนะครับ จากเล่มนี้นะครับ เดี๋ยวกลับด้านแป๊บนึงนะครับ กดไลค์ก็แชร์ได้นะครับ สามารถกดไลค์ก็แชร์ได้นะครับ ก็มีความรู้จากเล่มนี้ที่ได้ จากหนังสือวันนี้ก็อยู่ห้างที่โดกับฉันสบายดีนะครับทุกคนครับ จากเล่มนี้นะครับ นะครับ เล่มนี้ ก็เป็น mindset หลายบทเลยนะครับ ก็วันนี้ก็เอาบทความบางส่วนจากการ ตั้งเป้าหมายนะครับ เป็นบทเรื่องการตั้งเป้าหมายโดยไม่แคร์ขี้ปากคนนะครับ การตั้งเป้าหมาย นะครับ แป๊บนึงนะครับ ขอหาก่อน นะครับ เกี่ยวกับ เรื่อง mindset นะครับ mindset ที่ดีที่อาจารย์ศึกษามาก็คือโดยเริ่มจาก เมื่อจะเริ่มเริ่ม mindset ที่ดีก็เราต้องอย่าลืมนะครับ เป็นหลักการตั้งเป้าหมาย ในการตั้ง mindset ด้วยนะครับ ในการตั้งเป้าหมาย วันนี้ก็จะมีวิธีการตั้งเป้าหมาย Steve Harvey หรือว่า เบิร์ติกนะครับ Steve Harvey พิธีกรชื่อดังชาวอเมริกา หรือว่าเป็นพิธีกร Miss Universe มาหลายปีแล้วนะครับ เคยเป็นพิธีกรในการประกวด Miss Universe ที่ประเทศไทยเทียบห้าปีปีปีล่าสุดนะครับ นะครับ ก็ จากเล่มนี้เดี๋ยวอาจารย์หมดเลยนะครับ กดไลค์ก็แชร์ได้นะครับ เป็นความรู้แบ่งปันกันได้นะครับ เม้นมาได้นะครับ เม้นหัวใจมารัวจีจีได้นะครับ ก็ ถ้าเริ่มการ mindset กับผลลัพธ์ก่อนนะครับ อาจารย์ว่า โอเคมันน่าจะเป็นคือเป้าหมายที่เราต้องการใช่ไหม เราอยากได้อะไร ให้ทำตามนั้นนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เขาสอนมาคอนเนี่ยคอนพัดพลนะครับ ก็โดยเริ่มจากหา have ให้เจอนะครับ หา have ให้เจอนะครับ ที่เราต้องการใช่ไหม หา have ให้เจอ แล้วปลูกออกมาแล้วเขียนออกมาให้ชัดเจนว่าเราต้องการอะไร ก็เขาก็จะมีการยกตัวอย่างนะครับกดไลค์ก็แชร์ได้นะครับ ยกตัวอย่างการเขียนสำคัญนะครับ จริงหรือเปล่าลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ ก็เป็นตัวอย่างก็ยกมาจากตัวอย่าง Steve Harvey หรือบาสิกนะครับ Steve Harvey นะครับพิธีกรชื่อดังชาวอเมริกันนะครับ หรือใครยังไม่ออกก็เป็นพิธีกรในประกวดที่บอกมาแล้วนะครับ Miss Universe ปีล่าสุดเคยประกวดเป็นทานในไทยนะครับ ที่บ้านเรานะครับ ก็เป็นมาหลายปีเลยที่บ้านเขาอะที่บ้านเราเป็นเจ้าภาพเมื่อไม่นานมานี้ ก่อนที่เขาเนี่ยจะโด่งดังเป็นพลุแตกนะครับ จนถึงวันนี้เนี่ย ก็ฝ่าฟันอะไรอุปสรรคมามากมายเลยนะครับ ก็เขาเกิดในครอบครัวที่ยากจนแล้วต้องย้ายบ้านอยู่บ่อยๆนะครับ ก็วันหนึ่งนะครับ คุณครูมาที่บ้านเพื่อพบพ่อของเขานะครับ คุณครูบอกกับเขาว่าลูกของเขาของคุณเนี่ยทำตัวอวดฉลาดนะครับ พ่อของเขาเนี่ยถามว่าเขาอวดฉลาดอย่างไรคุณครูเขาก็ตอบว่า กลับมาว่ามาเขียนในข้อสอบว่ามีความฝันอยากออกทีวีนะครับ นี่เป็นความอวดดีนะครับ มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ หลังจากที่พ่อของเขาพยายามนะครับ พยายาม จะบอกว่าลูกของเขาไม่ได้อวดฉลาดนะครับ นั่นคือความฝันของเขา นั่นไม่ใช่ความผิดความผิดของเด็กนะครับ จะป่วยการนะครับ คุณครูเนี่ย ยืนยันหนักแน่นว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ พ่อของเขานะครับ จึงมาคุยกับเขานะครับ แล้วเขาบอกกับคุณครูว่าอยากให้ลูกเขียนอะไร สวัสดีครับต้นตัวเล็กวันนี้ก็บอกเรื่องเป้าหมายเนอะเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายของ Steve Harvey นะครับ เกี่ยวเรื่องการตั้งเป้าหมายเป็นอะไรนะครับ คุณครูอยากเขียนอะไร บอกว่ามาคุยเขาบอกว่าคุณครูอยากให้เขียนอะไรนะครับ เด็กชายสตีฟที่เป็นพิธีกรของ Miss Universe นะครับผมก็ตอบว่าพ่อของเขาเนี่ยกดไลค์ก็แชร์ได้นะครับ แชร์รัวๆได้นะครับที่คลิปฟังได้นะครับแชร์รัวๆได้ ก็เป็นสตีฟนะครับเขาตอบว่าพ่อครูคงให้เป็นหมอวิศวะหรือนักบาสเกตบอลนะครับ เหมือนเพื่อนคนอื่นๆ พ่อของเขาจึงบอกว่าอย่างนั้นให้เขียนเนี่ย เขียนเกี่ยวกับความฝันเกี่ยวกับนักบาสส่งครูไปนะครับ เราไม่ต้องสนใจมัน นะครับและสิ่งที่สำคัญที่ต้องทำให้ และให้ความสำคัญคือนำสิ่งเนี่ยที่เป็นความฝันที่แท้จริงของลูกอ่ะ เขียนใส่กระดาษแล้วเก็บมันไว้ให้ดี นะครับทุกเช้าให้เอาออกมาอ่าน และทุกคืนก่อนนอน นำมันออกมาอ่านทุกครั้งจงทำอย่างนี้ทุกวันนะครับ หลังจาก หลังจบมหาวิทยาลัยเขาต้องทำงานหลายอย่างเช่นนักมวย เป็นนักมวยช่างซ่อมรถนะครับคนขายประกันนะครับบุรุษไปรษณีย์และคนทำความสะอาดพรมเป็นต้นนะครับแต่เขายังไม่ลืมที่ความฝันที่พ่อของเขา ให้เขาอ่านทุกเช้าและก่อนนอน นะครับ ในช่วงปีหนึ่งเก้าแปดห้า เขาเริ่มแสดงตลกตามผับและบาร์ต่างๆแต่กลับไปได้ไม่ดีเลยนะครับทำให้ช่วงปลายปีหนึ่งแปดเก้าศูนย์นะครับคริสต์ศักราชนะครับเขาตกต่ำจนต้องเป็นคนเร่ร่อนไร้บ้าน นะครับไร้ที่อยู่อาศัยมาหลายปีเลยนะครับต้องเอาตัวรอดด้วยการนอนในรถยนต์ นะครับ แล้วก็อาบน้ำตามปั๊มน้ำมันด้วยและสระว่ายน้ำโรงแรมต่างๆนะครับจนเพื่อนต้องเข้ามาช่วยเหลือ ด้วยความมุ่งมั่นนะครับกดไลค์ก็แชร์ได้ครับหัวใจรัวได้นะครับ ทำให้ช่วงปีนะครับคศหนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะครับ ชีวิตเริ่มดีขึ้นจากการเล่นตลกเริ่มมีชื่อเสียงและเริ่ม และเริ่มได้ทั้งละคร และพิธีกรรายการทีวีนะครับ ปัจจุบันเขาเป็นทั้งดีเจนะครับนักแสดงและพิธีกรอันดับต้นของอเมริกานะครับ ก็ที่มีรายได้สูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบล้านเหรียญต่อไปนะครับไลค์แชร์ได้นะครับหัวใจรัวได้นะครับ จาก เด็กคนหนึ่งนะครับ ที่มี ฝันว่าอยากออกทีวี ที่คุณครูบอกว่าเพอร์เจอร์นะครับ วันนี้เขาทำให้คุณครูได้เห็นแล้วว่าเขาออกทีวีได้เฮฟวี่เนี่ย Steve Harvey เนี่ย บอกว่าอะไรที่คุณสามารถจินตนาการมันได้คุณครอบครองมันได้ ทุกวันนี้ เมื่อถึง วันคริสต์มาสของทุกๆปีเขาจะส่งทีวีเป็นของขวัญให้ครูเสมอนะครับ จนวันหนึ่งเมื่อมีโอกาสได้พบกันอีกครั้งนะครับคุณครูบอกเขาว่าเฮ้เฮฟวี่ ไม่ต้องส่งทีวี มาให้ครูแล้วนะที่เธอส่งมามันมากมายจนครูต้องเอาไปแจกชาวบ้านแล้วนะเนี่ย เขาก็ตอบว่าอ๋อผมแค่อยากให้ครู <laughs> นะครับเห็นว่าผมได้ออกทีวีแล้วนะครับแถมยังออกทีวีเจ็ดวันนะครับต่อสัปดาห์อีกต่างหากนะครับนี่คือตัวอย่างของอานุภาพของการเขียนเป้าหมายนะครับ ความฝันของเราครับหรือเรื่องเรา ของ ตัวผมเองนะครับเกี่ยวกับบ้านนะ ก็ก่อนที่มาถึงเรื่องราวของคอนนะครับที่ผมคิดก็คือ เราตั้งเป้าหมาย นะครับ เราตั้งเป้าหมายแล้วเนี่ยเขียนลงไปใครจะว่ายังไงช่างมันครับ โฟกัสที่เป้าหมายชัดเจนว่าเราต้องการมันจริงหรือเปล่าเขียนมันมันคนทุกเช้าเย็นครับใครว่ายังไงช่างมันและไม่แน่เราอาจจะได้แบบ Steve Harvey ก็ได้ นะครับไม่ต้องสนใจครับมุ่งมั่นพยายามต่อไปครับตั้งเป้าหมายทวน คิด จิตใช้จิตคิด แล้วก็มีกำลังใจแล้วก็ทำมันให้สำเร็จอย่างเช่นเราตั้งเป็นสิ่งนี้เราก็เขียนเป้ามาเลยอยากได้อะไร นะครับเขียนเป้าแล้วก็พยายามข้อสอง พยายามทำตัว ให้เข้ากับเป้าหมาย นะครับ อย่างสาม สำนึกทุกคุณค่าที่ได้ทำทุกเป้าหมายแม้สำเร็จคิดสำนึกคุณค่าที่ได้ทำทุกอย่างแม้ในการทำเป้าหมายแม้จะเป็นความสำเร็จเล็กน้อยก็ตามก็เก็บเป็นความสุขสี่ก็วนทั้งสามข้อมารวมกันเป็นหนึ่งวนนะครับจากสามข้อแรก ประมาณนั้นครับก็ไม่ต้องสนใจที่ปากครับทำไปเรื่อยๆแล้วก็ปล่อยวางในผันโลกครับ ตั้งไปเป้าร้อยแต่อาจจะไม่ถึงร้อยได้สามสิบ ห้าสิบห้าสามสิบถึงแม้แม้ไม่เต็มไม่ได้สำเร็จทีเดียวแต่ก็ ดีกว่าไม่ทำอะไรยังต่ำถึงแม้ไม่สำเร็จเลยยังต่ำเนี่ย เราตั้งเป้าไปแล้วเนี่ยมันเหมือนได้พัฒนาตัวเองแล้วเราก็ให้กำลังใจตัวเองได้ นะครับ ประมาณ ก็จบของเฮฟวี่นะครับเขาก็จะพูดในมุมมองของ คุณพอบ้างนะครับที่เขาเขียนนะครับก็คือ ย้อนเรื่องราวของผมเองเนี่ยเกี่ยวกับบ้านในหลังฝันเกี่ยวเอาหลักสตีฟมานะเขาใช้มา ก็คือหรือเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับ ตัวผมเองนะครับตัวผมเองเกี่ยวกับบ้านในฝันย้อนไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วผมได้ ข่าวโครงการหมู่บ้านแห่งหนึ่งเขาโฆษณาว่าเป็นหมู่บ้านแห่งเดียวในประเทศไทยที่มีทะเลสาบกว่าร้อยไร่ และสามารถออกแบบบ้านนะครับ ได้เองตามใจที่สนใจในการขับรถดูนะครับ พอ พอขับเข้ามาในภายในโครงการผมรู้สึกชอบมากเหมือนได้เข้าไปเมืองเมืองหนึ่งเลยเป็นตัวอย่างที่ระหว่างเขาใหญ่กับหัวหินและเป็นแวบวิ่งฮิลเมืองไทยนะครับอย่าง กับไม่ได้อยู่ในกรุงเทพเลยกดไลค์ก็แชร์ได้นะครับ จี จี ได้นะครับสุดปังหัวใจรัวได้นะครับ
ท่านผู้มีเกียรติคะคนของท่านคะขณะนี้เป็น
ผมไปหยุดดูที่บ้านเจ้าของโครงการและขึ้นไปที่ชั้นสอง นั่นยิ่งทำให้ผมชอบมาก
กรุณา โทร
มากเพิ่มขึ้นไปอีก
นำรถประกาศ
เพราะวิวนะครับสวัสดีครับกดไลค์ก็แชร์ได้นะครับเพราะวิวสวยมากนะครับ
ให้ไป
อยู่ริมทะเลสาบนะครับสามารถลงไป
สองพันห้าร้อย
บนลู่ทะเลสาบได้ทันทีแม่ของผมเป็นคนชอบวิ่งมากๆวันหนึ่งก็นั่งรถกว่าครึ่งชั่วโมงไปวิ่ง สวนรถไฟนะครับผมคิดว่าไปว่าถ้าไปอยู่ที่นี่เนี่ย ไม่ต้องเดินลำบากเดินลงไปหลังบ้านก็ได้ทีตอนนั้นผมทำได้แค่ชื่นชมและดื่มด่ำอากาศแค่นั้นแหละเพราะผมไม่มีเงินซื้อหรอกราคาสูงมากสำหรับผมในเวลานั้น แม้จะดูของความกับความเป็นไปได้มาก แต่คุณรู้ไหมผมทำอะไรผมแวะขับรถเนี่ยเข้าไปในหมู่บ้านอย่างอยู่เรื่อยๆนะครับผมได้เห็นที่ดินแปลงๆนั้นเราค่อยๆถูกขายออกไปมีบ้านหลังใหม่ ใหม่นะครับของคนอื่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆภายในหมู่บ้านแน่นอนจะเป็นทำเลที่ดีเกี่ยวกับทะเลสาบที่ถูกซื้อไปหมดแต่ผมเองก็ฝันเองนะก็ ในหมู่บ้านแห่งนี้ถึงแม้ว่าจะดูเป็นไปไม่ได้ก็ตามวันหนึ่ง เจ้าของบ้านหลังนะครับหลังที่ผมไปยืนอยู่ชั้นสอง ต้องการขายบ้านหลังนั้นนะครับและจำได้ว่าผมไม่เคย
ขอเชิญคุณลัคนาติดต่อหมายเลขศูนย์ศูนย์ค่ะ
ผมเคยไปดูจึงตัดสินใจโทรหาผม
ขอเชิญคุณลัคนาติดต่อหมายเลขศูนย์ศูนย์ขอบคุณค่ะ
ซึ่งประกอบกับช่วงเวลาที่ผมกำลังซื้อแล้วนะครับ จึงตัดสินใจรับข้อเสนอวันนี้ผมก็เข้ามาในบ้านในฝันหลังหนึ่งนะครับซึ่ง ก็คือบ้านหลังนี้ที่ผมได้ เข้ามาอยู่ตอนนี้นี่ไงครับบัลลี่มีติ้งของผม แล้วตอนนี้ตาคุณแล้วล่ะเรื่องการเป้าหมายเขาก็บอกว่า สิ่งที่คุณต้องทำในเวลานี้เรื่องการตั้งเป้าหมาย หยิบกระดาษขึ้นมาหนึ่งแผ่นแล้วเขียนเป้าหมายของคุณออกมาให้ชัดเจนที่สุด บรรยายให้ฉ่ำเลยนะครับเรื่องการตั้งเป้าหมาย ให้ได้ครบทั้งรูปรสกลิ่นเสียงและสัมผัส แล้วให้นำกระดาษนี้ มาอ่านพร้อมจินตนาการตามนะครับไปด้วยทุกครั้งให้ ให้เหมือนว่ากำลังอยู่ในเหตุการณ์นั้น จริงทุกวัน วันละสองครั้งนะครับ หรือมากกว่านั้นได้ยิ่งดียกตัวอย่างคุณอยากพาพ่อแม่คุณไปเที่ยวต่างประเทศเที่ยวที่ไหนบ้างเดินทางอย่างไรกินอะไรพักที่ไหน มีใครไปด้วยเขียนแล้วออกมาให้หมดนะครับเขียนออกมาให้หมด นะครับแล้วที่ขาดไม่ได้คือไม่ได้คือบรรยายให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ บอกความรู้สึกของคุณอารมณ์ของคุณในเวลานั้นให้มากที่สุดที่สำคัญต้องได้ มันต้องเป็นผลลัพธ์ที่คุณเห็นว่าจำเป็น หรือไม่ได้ไม่ได้ต้องได้เท่านั้นจึงเขียนลงไป หรือจะเขียนลงไปแบบฟอร์มด้านล่างก็ได้ประมาณนั้นครับวิธีตั้งเป้าหมายใครไม่ทันก็ย้อนอ่านดูได้นะครับ แบ็คอัพมันจะเป็นสาระดีๆครับก็ ก็เข้าใจทุกคนนะครับสำหรับคนที่มีฝันหรือว่าเจอวิกฤตอะไรแต่อยากสำเร็จไม่ว่าเรื่องไหนก็แล้วแต่ ก็ลองตั้งเป้าหมายแล้วเขียนนะครับแล้วก็นำคำพูด ที่เทคนิคที่ได้จากเล่มนี้ที่พูดก่อนหน้านี้ ไปปรับมาใช้ดูนะครับแล้วอาจารย์เชื่อว่า ถ้าคุณมุ่งมั่นมี mindset ที่ดีความฝันนะครับ คงไม่ไกลเกินเอื้อมถ้าคุณ เชื่อพอ มีโอกาสสำเร็จนะครับเพราะทุกอย่างเป็นไปได้ครับถ้าหากคุณเชื่อว่ามันทำได้ไม่ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรถ้าคุณเชื่อว่ามันทำได้ มันก็ทำได้ ก็ประมาณนี้เนอะ ก็กี่คนแล้วครับไลค์หัวใจรัวย้อนหลังได้นะครับ ก็จาก บทความก็หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจทุกคนนะครับตั้งเป้าหมายแล้วก็ทำความฝันนะครับไม่ได้เจอวิกฤตอะไรขอให้มุ่งมั่นสักวันฝัน ไม่ไม่ว่าความฝันนั้นไหนสักวันจะเป็นจริงเรื่องเรื่องทุกคนนะครับก็ขอให้ทุกคนเข้ามาในไลน์นี้นะครับจงเกิดสิ่งดีๆนะครับ ขอให้ บารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์และเพื่อนดำทุกคนนะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ ดลบันดาลให้คุณสำเร็จทุกเรื่องนะครับตอนนี้ก็ ขออนุญาตจบลงแค่นี้นะครับ ด้วยละครับผมอาจารย์จีรพัชน์ เจียก่อนหมอดูนี่ ขออนุญาตจบลงแค่นี้ก่อนนะจ๊ะตัวเองจ๋าก็ ไม่มีอะไรละจบแค่นี้จากตัวเอง แล้ววันนี้พรุ่งนี้ถ้าอาจารย์ไหวจะออกไลฟ์สดคุยลงฟรีคนละหนึ่งสามครับ สวัสดีครับ